สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์ม ทุกท่านนะครับ วันนี้ซันดาฟาร์ม มีคลิปสั้นๆจะมา นำความรู้ข้างคอก มา บอกให้กับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยนะฮะข่าวๆนะครับซันดาฟาร์มได้รับข่าวๆจาก เอฟ ซี อ่าโทรมาเล่าให้ฟัง inbox มาพูดคุยกัน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดที่ตอนนี้โรคปากเท้าเปื่อยระบาดหนักมาก ในเขต อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับในเขตจังหวัด บุรีรัมย์บางพื้นที่นะฮะ ซึ่ง มันแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า วัวควายที่ป่วยด้วยโรคปากเท้าเปื่อยในปีนี้นะครับ มีการฉีดวัคซีนหมดแล้ว นะฮะฉีดวัคซีนหมดแล้วแต่ก็ยังป่วยแล้ว ป่วยหนักมากเสียชีวิตเป็นว่าเล่น นะในในกลุ่มวัวนมที่หมวกเหล็กนะครับเสียชีวิตเยอะมาก เสียชีวิต คอกหนึ่ง เป็นสิบสิบตัวเป็นยี่สิบตัวหลายสิบตัว นะฮะที่หมวกเหล็กเป็นข้อของลูกศิษย์ของผมเองก็ ก็มีด้วยนะครับก็มีด้วย แล้วก็ จากที่โทรมาเล่าให้ฟังจากสุรินทร์ก็ในในกลุ่มวัวเนื้อ ลูกวัว เล็กๆป่วยแล้วเสียชีวิต วันหนึ่งสองสามตัวในหมู่บ้านนะครับ อืม เลยอยากจะบอกเรียนพี่น้องว่า เราฉีดวัคซีนแล้วเราก็อย่าประมาทนะครับดูแลสุขภาพเขาให้แข็งแรง ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ นะครับถ่ายพยาธิชุดใหญ่ให้ ควบคุมถ่ายพยาธิชุดใหญ่เป็นประจำนะครับหมายถึงเคยถ่ายหกเดือนครั้งเราก็ถ่ายเป็นประจำหรือไม่เช่นนั้นก็เลื่อนเวลามาอีกนะครับอาจจะถ่ายสัก สี่เดือนครั้งหนึ่งจะดีมากแล้วอาหารการกิน อย่าเลี้ยงให้เขาผอมครับต้องให้เขาสมบูรณ์ อย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยง ขาดสารอาหาร สัตว์เลี้ยงที่ขาดสารอาหารร่างกายจะอ่อนแอเป็นจะป่วยง่ายกว่าสัตว์เลี้ยงที่สมบูรณ์ และสัตว์เลี้ยงที่ป่วยเป็นพยาธิร่างกายจะอ่อนแอ นะครับจะป่วยง่ายกว่าสัตว์เลี้ยงที่ สมบูรณ์ที่ ไม่ได้ฉีดยานะครับสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้มีเป็นพยาธิเรามันจะอ่อนแอมากกว่า นะสู้สู้สัตว์เลี้ยงที่ทำพยาธิเลี้ยงดูอย่างสมบูรณ์ดูแลอย่างดีหรือพูดง่ายๆว่าอย่าให้ผอมจนเกินไปถึงขนาดขาดสารอาหารนะครับพี่น้องเป็นห่วงเหลือเกินนะครับเลี้ยงมาแล้วก็ไม่อยากให้เจ็บป่วยล้มตายแต่พอเจ็บป่วยล้มตายบางคนอาจจะ ขาดความมั่นใจอาจจะเลิกเลี้ยงไปเลย อาจจะขายทิ้งขาดทุนขาดรอนนะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี อย่าให้เรื่องโรคเหล่านี้มาซ้ำเติมพี่น้องอีกเลยนะครับ เราเลี้ยงแบบป้องกันไว้จะดีที่สุดนะครับ ในกลุ่มที่ วัวนมบางทีบางท่านก็อาจจะขาดการดูแลเรื่องการถ่ายพยงพยาธิเพราะว่าวัวระยะให้นมเขาก็ยังไม่กล้าจะถ่ายพยาธิอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็ก็ยังจะมีผลนะฮะมีผล เพราะฉะนั้นพี่น้องครับลองพิจารณาดูดีๆ เรื่องการถ่ายพยาธิอย่าไปดูแคลนการถ่ายพยาธินะครับว่าไม่จำเป็นนะจำเป็นมากๆครับ ผมขอบอกขอยืนยันเลยพี่น้องครับจำเป็นมากๆยาถ่ายพยาธิเนี่ยจำเป็นสำหรับร่างกายสัตว์มากๆ อย่าไปดูแคลนนะครับ มีเสียหายกันเยอะเป็นวงกว้างตอนนี้ พอเกิดเหตุการณ์แล้วก็อดเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ว่าพี่น้องเราจะเดือดร้อนเหมือนกับคนอื่นเขาหรือไม่นะครับถ้าพี่น้องได้รับข่าวสารนี้แล้วก็หันกลับมาดูแลสุขภาพสัตว์ของพี่น้องบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้อย่าปล่อยปละละเลย อย่าเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดนะครับ ใส่ใจนิดนึง เดี๋ยวนี้วัวควายราคาไม่ใช่ถูกๆแล้วตัวหนึ่งหลักหมื่น ตัวหนึ่งหลักแสน ตัวหนึ่งหลักมาแต่ในในกลุ่มหลักหลายแสนหลักล้านนี่เราไม่ต้องพูดถึงเขาดูแลของเขาดีอยู่แล้วเพราะเขาลงทุนเยอะนะครับ แต่สำคัญคนที่เลี้ยงแบบตัวละไม่กี่หมื่นเนี่ยครับจะดูแคลนว่าเอ้ย วัวราคาไม่เท่าไหร่ไม่ต้องไปซื้อยาถ่ายพยาธิแพงๆมารักษาหรอกไม่ใช่นะครับ เขาเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เขาสามารถสร้างเงินแสนให้เราได้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะราคาแค่ห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นก็จริง แต่เขาสามารถให้มีลูกให้เราเป็นเงินแสนได้เขาสามารถมีลูกให้เรายี่สิบตัวได้เขาสามารถมีลูกให้เราได้สิบห้าตัวสิบสองตัวได้ ถ้าเราดูแลเขาดีๆแล้วลูกเขาเราจะขายตัวละเท่าไหร่อันนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของเราแต่รับรองว่าเขาสร้างเงินแสนให้เราได้แน่พี่น้องครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ บอกต่อๆกันไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ